เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะมาตามกูทำไม
แล้วไง
มึงไปที่ของมึงเลยไป
จะฆ่ามึง
มึงจะฆ่ากูเรื่องอะไรมึงกับกูแม่งเพิ่งจะมาเจอกัน ฮะ
กูมาจับกินไก่ของกูอยู่ดีๆ แต่มึงทำอะไร
กูทำอะไรกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยมึงอย่ามามั่ว
เมื่อวานใช่มึงแน่ๆเลย
เฮ้ยมึงจำคนผิดหรือเปล่าใครเมื่อวานอะ กูเพิ่งมาวันนี้เว้ย
กูมากันสองคน
สองคนอะไรกูเข้าป่ากูเข้าคนเดียวมึงมั่วละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงอย่าเข้ามานะมึง ทุกคนเราไม่รู้ว่ามันมีฤทธิ์เดชอะไรหรือเปล่าแต่เราถอยไว้ก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม คิง NG นะครับ <coughs> ก็วันนี้ ผมก็ได้ กลับมาหาท่านอาจารย์มูเซอร์นะแต่ อันนี้ผมจะเดินกลับเข้าหมู่บ้านแล้วนะทุกคนก็ที่แรกผมไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์แล้วผมไม่เห็นนะ ผมเลยไม่ได้ถ่ายอะไรนะทุกคนก็เลยวันเนี้ยกลับมา เข้าหมู่บ้านเนี่ยผมก็จะถ่ายดูไอ้ คอกแพะเก่าที่ลุงผมเนี่ยเคยสร้างไว้นะทุกคนก็เขาเคยเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงแพะ ไว้นะทุกคนแต่ตอนนี้ล้างไปแล้วเพราะที่ผมฟังจากลุงผมนะทุกคนคือ มันมีชายแก่อยู่คนหนึ่งอ่ะ มันชอบมาหากิน ไก่เขานะแล้วก็พวกแพะเขา ผมว่าน่าจะเป็นลุง ผีโพงหรือเปล่าเห็นเขาพูดกันนะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่เคยมาเลย ผมเคยมาอยู่รอบหนึ่งแล้วผมไม่เจออะไรนะทุกคนแต่ตอนเนี้ย คอกแพะเขาเนี่ย ล้างไปแล้วนะทุกคนก็เลยวันเนี้ยกลับมาเนี่ยคือไม่ได้ถ่ายที่ท่านอาจารย์มูเซอร์เพราะผมไม่เห็นท่านอาจารย์นะผมเลยไม่ถ่าย ก็เลยกลับมาว่าจะลองถ่ายดูเผื่อ อาจเจอ เพราะผมมา 2-3 รอบแล้วผมไม่เห็นก็ อยู่ท้ายหมู่บ้านเลยนะแล้วก็มันติดป่า นะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะทุกคนไป ไปทุกคน ไปกันดีกว่าก็อาจจะมีเสียงรถเสียงอะไรนะเพราะ ก็ติดหมู่บ้านแล้วนะ ก็เดี๋ยว ผมจะไปถ่ายให้ดูนะทุกคนคอกแพะที่ลุงผมเคย เลี้ยงแพะเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่แต่ตอนนี้มัน มีคนมาแบบเอาแพะเขาไปกินนะผมว่าน่าจะเป็น ผีโพงหรือเปล่า ทุกคน เจอคนไหมทุกคน ใครวะ ทุกคน มันมาทำอะไรวะ ใครวะ ทุกคนใครก็ไม่รู้ครับ มาดักอยู่ทางที่ผมจะออกจากป่านะ มันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว ทุกคนว่าเป็นใครครับ ผมว่าน่าจะเป็นผีโพงนะแต่ทำไมมันออกมาตอนเช้า แต่ดูก่อนทุกคนอาจจะเป็น ชาวบ้านก็ได้ทุกคน คือ ไอ้ที่ผมมาวันนี้เนี่ยผมก็อยาก จะมาให้ทุกคนดูนะคอกแพะที่โดน ผีโพงเนี่ย คือทำให้ล้างเนี่ยก็ มันกินไป เยอะเลยนะทุกคนจนลุงผมเนี่ยไม่สามารถเลี้ยงได้นะทุกคนก็เลยกลับไปเลี้ยง ที่อื่นนะ แพะหมูไก่เนี่ยโดนไปหลายตัวมากเลยทุกคน แต่ เรื่องนี้ค่อยไว้ก่อน ตามไอ้คนเมื่อกี้ไปก่อนมันคือใครกันแน่ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ วิวแถวนี้ ไปไหนแล้ววะ ต้องดูให้ดีก่อนทุกคน ไปไหนแล้ววะ ผมว่าน่าจะไม่ใช่ผีโพงนะทุกคน มันน่าจะไม่ออกมาตอนเช้านะแต่ถ้ามันหิวเนี่ย อาจไม่แน่ก็ได้เพราะไก่ที่ลุงผมเลี้ยงเนี่ย มันก็ยังมานอนที่เก่านะเพราะลุงผมก็เลี้ยงไว้เยอะนะครับ พวกไก่ ก็เนี่ยถ้าฟังเนี่ยก็จะได้ยินเสียงไก่นะ แต่พวก เฮ้ย ทุกคนได้ยินเสียงไหม
มึงหรือเปล่าวะ
เฮ้ย ใครวะทุกคน มันอยู่ไหนวะ
ใช่มึงหรือเปล่า
เฮ้ย มึงคือใครวะ
เมื่อวาน
เมื่อวานอะไรมึง
มากันสองคน
ใครมา
กูหากินไก่ของกูอยู่ดีๆ แต่มึง ดันมาไล่กู
ใครไล่มึงกูยังไม่ได้มาเลยมึงอย่ามั่วเฮ้ย
มึงหรือเปล่า
กูเพิ่งเข้าป่าวันนี้เองมึงอย่ามามั่ว มึงอะเป็นใครวะ
ไม่ต้องรู้
มึงอยู่ไหนวะเฮ้ย
อยู่ใกล้มึงนี่แหละ สักพักหนึ่ง กูจะกระโจนเข้าไปกินมึง
เฮ้ย มึงเข้ามานี่ฟันมึงนะเว้ยบอกไว้ก่อน
มึงก็ฟังดู
ทุกคน แล้วมึงมาทำอะไรที่นี่วะ ฮะ
มึงนั่นแหละกูต้องถาม
กูกำลังจะกลับบ้านไงนี่มันเส้นทางกลับบ้านของกูเว้ยมึงมาทำอะไรที่นี่
กูอยากมา กูมาหากินไก่ของกูนี่แหละมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูมึงจะเข้ามาที่นี่
กูไม่ได้ยุ่งกับมึงหรอกกูเนี่ยจะกลับบ้านมึงมายุ่งกับกู
ยุ่งกับกูอะไร มึงหรือเปล่า
อะไรกูอะไร
ไอ้นี่
กูยังไม่เคยเจอมึงเลยมึงอย่ามามั่วนะเว้ย
เหมือนกูเคยเจอมึง
มึงเคยเจอกูที่ไหนก่อนมึงอย่ามั่ว
เมื่อวาน
มึงวันชี้อะไร
มาไกล
กูเพิ่งมาวันนี้มึงอย่ามั่วเว้ย
มาไล่กู กูก็อยู่ของกูดีๆ
มันอยู่ไหนวะ มึงออกมาดิมึงอยู่ไหนวะ มึงอยากกินไก่มึงก็ไปหากินไก่ดิ เฮ้ยเฮ้ย มึงแน่ๆเลย ที่มากินไก่มากินแพ้ลุงกูเนี่ยใช่มึงไหม ไอพี่พงษ์
ไม่ กูเนี่ยแหละ
ไอ้ห่าจนทำให้ลุงกูเนี่ยต้องเลิกเลี้ยงเลย มึงไม่มีอะไรกินหรือไงวะมึงมากินของชาวบ้านเนี่ย ฮะ
กูจะกินแล้วมึงจะทำไม
กูไม่ได้ทำไมหรอก ไอ้ห่าที่กินเยอะแยะมากินเหี้ยอะไรของชาวบ้านวะ
เรื่องของกูอีก
มึงจะไปหาอะไรกินมึงก็ไปเลยไปมึงอย่ามายุ่งกับกูกูจะกลับบ้านกู
มึงก็กลับไปดิ
เอามึงดักอยู่ทางที่กูจะเดินไปเนี่ยแล้วกูจะไปยังไงเนี่ย
มันต้องมีค่าผ่านทาง
มึงจะแดกอะไรอะ
ชีวิตมึงไง
ชีวิตเชี่ยอะไร ไม่มีให้มึงกินเว้ย
ฮ่า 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 ฮ่าฮ่าฮ่า
มึงไปเลยมึงไป หาไก่หา อะไรกินของมึงเลยไป
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคนทุกคน เฮ้ยเฮ้ย ทุกคน
เรือ
เฮ้ย ถอยถอยถอยทุกคน เฮ้ย มึงนี่ว่าไอพีโพง
ฆ่ามึง
ไอ้ห่านี่ มึงอยากกินไก่มึงก็ไปหาไก่กินนี่มึงจะมาตามกูทำไมกูจะกลับบ้านเว้ย และไอ้คนที่มึงบอกเมื่อวานเนี่ยกูไม่รู้ด้วยกูเพิ่งมาวันนี้เอง ทุกคนถอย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงจะมาตามกูทำไม
แล้วไง
มึงไปที่ของมึงเลยไป
ก็ฆ่ามึง
มึงจะฆ่ากูเรื่องอะไรมึงกับกูแม่งเพิ่งจะมาเจอกัน ฮะ
กูมาจับกินไก่ของกูอยู่ดีๆ แต่มึงทำอะไร
กูทำอะไรกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยมึงอย่ามามั่ว
เมื่อวานใช่มึงแน่ๆเลย
เฮ้ยมึงจำคนผิดหรือเปล่าใครเมื่อวานน่ะ กูเพิ่งมาวันนี้เว้ย
กูมากันสองคน
สองคนอะไรกูเข้าป่ากูเข้าคนเดียวมึงมั่วละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงอย่าเข้ามานะมึง ทุกคนเราไม่รู้ว่ามันมีฤทธิ์เดชอะไรหรือเปล่าแต่เราถอยไว้ก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มึงไปเลย ทุกคน คือผมจะอ้อมก็ไม่ได้นะเพราะมีเส้นทางกลับเนี่ยเส้นทางเดียวนะเพราะแถวเนี้ยมีเถาวัลย์หลงนะทุกคน ผมเดินมั่วไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องดูมันก่อนว่า มันเนี่ยจะไปหากินไก่ที่ไหนแล้วก็ เดี๋ยวถ้ามันไม่อยู่ตรงทางที่ผมเดินเนี่ยผมจะรีบเดินทางออกนะ เดี๋ยวเราระมัดระวังให้ดีก่อน ผมว่ามันน่าจะไปที่ คอกแพะนะพอตรงนั้นเนี่ยยังมีไก่ที่ ยังนอนอยู่นะทุกคน แต่ทำไมมันไม่มาหากินตอนคืนวะ ทุกทีผมมาตอนเช้าเนี่ยผมไม่เคยเจอเลยนะครับ ผมว่าเนี่ย มันน่าจะไปหากินไก่ที่แบบ กกไข่นะทุกคนเพราะไก่พวกนี้มันจะห่วงไข่มากมันจะไม่ออกไปไหนนะ ผมว่ามันน่าจะมา จับไก่กินนะทุกคน แต่แพะกับหมูเนี่ยไม่มีแล้วนะลุงผมเนี่ย เอาออกไปหมดแล้วนะแค่มันกินเนี่ยก็จะหมด เล้าแล้วนะทุกคน ผมว่ามันน่าจะไปที่คอกแพะร้างแล้วแต่ใครที่มาไล่มันเมื่อวาน มันบอกว่าเป็น เฮ้ยเฮ้ย ทุกคน เฮ้ย มึงจะไปหากินไก่มึงก็ไปดิวะ มึงจะมายุ่งอะไรกับกูเนี่ย
วันนี้กูไม่ได้กินไก่แล้ว น่าจะได้กินมึง
กินกูเหี้ยอะไรไม่มีเว้ย ไปมึงไปหาไก่ที่มึงอยากกินเลยไป ทุกคน หมู่บ้านก็อยู่ไม่ไกลแล้วนะเหมือนมันไม่กลัวอะไรเลยนะทุกคน เฮ้ยถอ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 ย ทุกคน เฮ้ยถอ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 ย เดินมั่วไม่ได้นะทุกคน
มาเยอะเลย
ป่าแถวนี้
พอจะได้ผ่านมาแถวนี้
เถาวัลย์หลงมันเยอะผมเขา เดินเส้นป่าตรงนี้ไม่ได้นะทุกคน มึงก็ไปดิมึงอยากกินไก่มึงก็ไปดิมึงจะมาตามกูทำไมเนี่ย ทุกคนถอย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  เราไม่
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย และคนที่มึงเมื่อวานที่มึงบอกเนี่ยมันไม่ใช่กูเว้ย ทุกคนหนีหนีหนี ไอ้ห่านี่แม่ง เฮ้ยมึงกับกูไม่ได้มีเรื่องอะไรกันเว้ยเมื่อวานก็ไม่ใช่กูด้วย มึงก็ไปดิมึงอยากไปแดกอะไรก็ไป แดกแพ้แดกไก่ลุงกูไม่พอมึงยังจะมาแดกกูอีกเหรอ ฮะ ถอยก่อน แล้วเมื่อวานน่ะใคร มึงบอกมาไล่มึงอะ
มึงนั่นแหละ
กูเชื่ออะไรไม่ใช่กูเว้ย
ว่ามึงไง
เถาวัลย์แถวนี้มันเยอะนะทุกคน ผมจะไปไม่ได้นะ ไปทุกคนถอยก่อน
ไอ้ กูขี้เกียจตามมึงแล้ววะ ไปหาจับไก่ก็ได้
มึงอะควรไปจับไก่ตั้งนานละ คน มันน่าจะไปแล้วนะ ผมว่ามันเนี่ยไม่ค่อยมีแรงสักเท่าไหร่นะทุกคนมันเลยไม่ตามผมมานะ ผมว่ามันน่าจะหิวจัดเลยเมื่อกี้มันพูดว่า มันจะไม่ตามผมแล้ว มันไปหากินไก่ ดีกว่านะทุกคนไก่ที่กำลังกกไข่เนี่ยไปทุกคนเราต้องรีบเดินทางไปนะ แล้วก็ ออกจากตรงนี้นะแล้วก็ไปบอก คนในหมู่บ้านนะให้มันไล่มันนะทุกคน ลุงผมเนี่ย เคยไล่ยิงกับปืนแล้วทีหนึ่งนะแต่ดูเหมือนมันไม่เป็นอะไรนะทุกคน เคยมาดักกับเพื่อนๆแกแล้วนะ ทุกคนก็น่าจะได้ยินเสียงรถนะเพราะหมู่บ้านก็อยู่แค่ไม่ไกลนะเดินตรงนี้ออกไปก็จะถึงแล้วนะ แต่ดันมาเจอไอ้ผีโพงก่อนนะทุกคนผมเลยออกไม่ได้เลย มันไปไหนแล้ววะ ทุกคน มันอยู่ด้านหน้านู้นครับ
มึงยังไม่ไปอีกเหรอวะ
กูเนี่ยจะกลับบ้านมึงนั่นแหละ
ฮะ
มึงไปเลยไปที่ของมึงอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงอยากตายหรือไง
กูไม่อยากตายหรอกกูจะกลับบ้านกูมึงก็ไปที่ของมึงนี่ไป ไก่ที่มึงอยากกินมึงก็ไปกินมา ทางออกอยู่แค่ข้างหน้านี่นะแต่ผมไปไม่ได้ทุกคน นี่ทุกคน มันมากิน โจรคอกแพเนี่ยล้างหมดเลยนะลุงผมเนี่ยเลี้ยงต่อไม่ได้นะเพราะ มันมากินเกือบทุกคืนเลย แต่ตรงนู้นก็เป็นเล้าหมูนะ หมูก็เอาออกเหลือแต่ไก่นะ
มึงไสหัวไปซะ
กูไปแน่นอนมึงนั่นแหละมึงจะอยากแดกอะไรก็แดกไปเถอะ กูไม่มาสนใจมึงหรอก เข้าไปในบ้านแล้วทุกคนถอยถอยถอย นี่ทุกคน ไก่นะ บอกเลยนะไก่มันยังอยู่นะ มึงอะรีบไปเลย ก่อนที่กูจะเรียกคนในหมู่บ้านมาตีมึง
มึงไม่เรียกมา ไม่กลัวหรอก
เออมึงไม่กลัวใช่ไหมเดี๋ยวมึงได้เจอแน่กูบอกเลย มึงเคยโดนลุงกูยิงแล้วทีหนึ่งไม่เข็ดใช่ไหม ฮะ
มึงไปเรียกมา ไม่กลัวกูอยากโดนอีก
เออได้ แม่งแต่ผมสงสัยใครมาไล่มันนะทุกคน ผมไม่รู้เลย ไป ถ้ามึงไม่อยากโดนเหมือนรอบที่แล้วมึงไปไกลๆกูเลยไป คน
มึงยังไม่ไปอีกเหรอ
มึงนั่นแหละยังไม่ไปเหรอ
ว่ามึงเนี่ยแหละ ที่มาเมื่อวาน
ไม่ใช่กูเว้ย
กูจะฆ่ามึง
มึงไปเลยไปก่อนที่มึงจะโดนยิงไป
มึงไปตามให้หมด
รอบที่แล้วมึงยังไม่เข็ดหรือไง
ในหมู่บ้าน
ฮะ แพ้เนี่ยมึงกินของเขาเนี่ยจนเขาเลิกเลี้ยงเนี่ย ตอนนี้ไม่เหลืออะไรให้มึงกินละ มึงไปหากินอย่างอื่นเลยไป มึงนี่ค่อนข้างกวนมากเลยนะ อยู่ๆจะมาทำร้ายกูเฉยเลยกูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลย ไอ้ห่า ไปเลยไป เดี๋ยวไล่มันไปก่อนทุกคน มันวิ่งไปละทุกคน เราจะตาม ผมว่าคืนนี้มันน่าจะมาต่อนะทุกคน ผมว่านะ ไปแล้วทุกคน มันเดินไปนู่นละ ไป ไปทุกคน เดี๋ยวผมว่า ปะกลับบ้านไปเตรียมตัวแล้วก็ นัดพวก มาดักคืนนี้ดีกว่าทุกคนผมว่าน่าจะ ดีกว่านะตอนเช้าเนี่ยผมมาคนเดียวเนี่ยผมว่าอันตรายนะแต่ผมว่าคืนนี้ถ้ามากันเยอะเนี่ยมาดักรอมันเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเสร็จเรานะ ลุงผมก็โกรธมากเลยคือแพะที่แกเลี้ยงเนี่ย มันกินทั้งลูกแพะทั้งแม่แพะเลยนะทุกคนจนลุงผมเนี่ยเลิกเลี้ยงหมูก็ไม่เลี้ยงต่อนะทุกคน แต่ไก่เนี่ยน่าจะโดนเยอะสุดนะทุกคนพอตอนกลางคืนเนี่ย มันจับง่ายสุดแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมให้ดู คอกแพะที่ล้างนะทุกคน ล้างหมดเลยทุกคน คือเลี้ยงอะไรต่อไม่ได้แล้วนะแล้วมันติด ป่าติดเขาด้วย เลี้ยงอะไรไม่ได้ผุหมดแล้ว นี่เป็นรองเราจะเลี้ยงอะไรไม่รู้ ผมก็เดินเส้นนี้ประจำนะผมไม่เคยเห็นมันเลยนะไอ้ผีโพงเนี่ย เดี๋ยววันเนี้ย ผมก็รู้สึกแปลกๆนะเพราะก่อนเข้าไปเนี่ยผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ เป็นเล้าหมูไก่เก่านะทุกคน คือเลี้ยงไม่ได้เลยลุงผมคือต้องย้ายออกหมดเลยนะ แต่ก็ยังมีไก่เก่าๆที่แบบจับไม่ได้ไงเหมือนฝูงเมื่อกี้ที่ผมถ่ายไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่านะครับ คือ มันก็ยังนอนอยู่นะ ก็ผมถึงว่านะมันเลยมาที่เดิมนะผมว่ามันน่าจะมากินไก่ ก็มีเสียงไก่นะทุกคน ไปกันทุกคนเดี๋ยวผมว่าเรา กลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวคืนนี้ผมอาจจะมารวมตัวกันแล้วก็ อาจจะมา ดักรอมันแล้วก็ดักตีมันดีกว่าทุกคน ไป สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วย